สวัสดีค่ะแม่ต้อยเนาะค่ะเนาะพ้อกันกับแม่ต้อยคือเก่าแม่ต้อยแสงทองฟินแลนด์เนาะค่ะมื้อนี้แม่ต้อยก็สิพานำเสนอ มาตากชุดน้องค่ะ ชุดน้องใหม่มาโชว์ชุดน้องอีกแล้วเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งค่ะว่าชุดน้องสิงามบ่ ตากผ้าโชว์ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มันแต่ละพี่น้องงามบ่ ชุดหนึ่ง
แม่ต้อยมาอยู่ มาทำ
บางทีละพี่น้องเป็นตาขั้นเขียวน้ำข่อยบ่พี่น้อง แล้วก็จะมีโบพร้อมเนาะค่ะ เอามาติดโบกัน อันนี้ก็จะเป็นชุดแล้วก็จะมีโบ โบไม่ต่อยก็จะเอาติดไว้น้ำกันเนาะค่ะเพราะว่าคันเอาไว้คนละหม่องมันจะหายค่ะ มีที่ขาดผมนำ ค่ะงามบ่พี่น้อง
สุดเป็นตาฮักแรงจ้ะ
แม่น เป็นตาหักเป็นตาเพียงกันยังวะ
สุดเป็นตาซังคัก มื้อนี้ก็อันมือกลองก็อันสาวจอย
จ้า
channel เด้อจ้าเป็นมือกลองให้แม่ต้อย
จ้าเป็นมือกล่องพอดีมาท่วมกันพอดีพี่น้อง
แม่นจ้ะอันบอสเพิ่นว่าให้ไปเก็บใบกะเพรามาให้เพิ่นนะคะ ก็เลยไปเก็บใบกะเพรามาให้บอสจ้ะ
จ้า ร่วมด้วยช่วยกันเฮาสนับสนุนกันค่ะบ่ว่าสิเป็นสาวจอย channel หรือว่าสร้างหน่อยภาพเพิ่น
แม่นจ้ะ อีหล่าบ้านนา channel
หรือ แม่นจ้า สนับสนุนกันพี่น้องเห็นใดเฮาบ่ทันได้เป็นช่องใหญ่เนาะค่ะเนาะกับช่องน้อยๆค่ะเบิ่งชุดนี้อีกแล้วพี่น้องเนี่ย
โอ้ ยอันซ้อนคัก อยากเป็นเด็กน้อยอีก อยากเป็นเด็กน้อยอีกเทื่อเด้จ้ะ FC เป็นตาฮักคัก
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าเป็นติล่ะติ
อัน
น้องจอยสิว่า
สาวจอยอันบ่มีลูกสาวอันซ้อนสุดแรงเด้อค่ะ
เบิ่งติล่ะพี่น้องชุดนี้ ใช่ล่ะชุดนี้มันเป็นจั่งใดทางใน
เป็นกางเกงบ่มีกางเกงบ่
โอ้ทางในเนี่ยมันจะเป็นอันเฮาพื้อตัวนี้ออกมันจะเป็นเพอเวอร์ออกเนาะนี่เป็นจั่งซี้ล่ะ
อ๋อ ไสมาเบิ่งมาเบิ่งจ้ะ
เป็นจั่งซี้นี่ชุดนี้ นี่มันสิเป็นอัน นี่นะ โอ้ยเป็นตาสั่งค่ะพี่น้อง
โอ้ค่ะ เพิ่น
นี่พอเฮาพื้อออก เดี๋ยวเด้อพี่น้อง โอ้ยพื้อ
สาวจอยอันซ้อนอันซ้อนสุดเห็นสุดอันเด็กน้อยอันแม่หญิงจ้ะ
นี่ มันสิเป็นเพอเวอร์แนวนี้ทางในนะ บัดเวลาใส่มันก็สิเป็นบานบานออกเนาะ บางทีล่ะ
เว้าง่ายๆจ้ะคือจั่งกระซุ่มนี่ค่ะคือจั่งกระซุ่มไก่นำภาษาอันบ้านเราเนาะแม่ต้อย
แม่น น่ะมันก็สิเป็นบานจังซี่
โอ้งามจ้ะงาม
เอ้ ยขั้นเขียวพี่น้องขั้นเขียว
อยากมีลูกสาวนำเพิ่นจักคนเนาะ FC
ขั้นเขียว
สาวจอยมีแต่อันลูกชายบ่มีลูกสาวอันซ้อนเห็นไหมอันโอ้ยเบิ่งสุดนี่ค่ะป๊าด
อันนี้จะเป็นชุดเขาเอิ่นชุดหยังฮะ เป็นแบบคล้ายๆกอเอิกเนาะ อันนี้มันก็จะเป็นจังซี่เดี๋ยวเอากระโปรงแขนต่างหาก
เพิ่นนี่ค่ะชุดเพิ่นแต่ละชุด โอ้ FC ส่งมาแม่นบ่แม่ต้อย
แม่นจ้ะ
โอ้ย FC เพิ่นคือซื้อชุดงามอันมาฝากอันน้องนาริตะคนสวย
แต่ว่า ชุดซุ่มนี่ชุดตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
โอ้ ย
แม่ยุ้ยเพิ่นซื้อมาให้ได้ยินหัวหน้าว่าแม่ยุ้ยเพิ่นซื้อมาให้
โอ้แม่ยุ้ย
เออ
แม่ยุ้ยอันนี้แม่นบ่นี่ลุย channel นี่แม่นบ่
แม่ นี่ลุย Channel
โอ้แม่ยุ้ยนี่ลุย channel ค่ะเพิ่นเอิ้นเป็นแม่ยุ้ยแต่ว่าชื่อช่องเพิ่นคือแม่ยุ้ยนี่ลุย channel นี่ลุย
อัน
channel ค่ะโอ้ยสุดแม่
โบ เอาไว้นำกัน
แม่ยุ้ยเพิ่นคือซื้อชุดมาให้ลูกสาวเพิ่นงามแท้จ้ะป๊าด
ตากผ้าโชว์ให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> เมื่อใดก็ได้
อันซ้อนคักเนาะจ้ะอันซ้อนชุดลูกสาวเนาะแม่ต้อยบ่มีลูกสาวแม่ต้อยเพิ่นยังมีลูกสาวอยู่เด้จ้ะ
แม่น
FC
โอ๊ย
อิจฉาเด้ค่ะเพิ่นมีลูกสาวอยู่สองคนเด้แต่ว่าสาวตอนนี้มีแต่ลูกชาย
นะคะเป็นชุดหนึ่ง ลูกสาวก็ใหญ่หมดแล้วล่ะบ่แม่นได้ใส่ชุดตะออดแต่แอดจังซี่ดอกใหญ่หมดล่ะ
ก็สะออนของชุดนาริตะเอาล่ะเนาะ
สะออนนั่น
ของน้องนาริตะ
ชุดน้องเอา
แม่นจ้ะ
หลานก็บ่ทันได้มีหลานนั่น ผู้หญิงโอ้มีหลานผู้หญิงผู้หนึ่งแต่ว่าใหญ่แล้ว บัดมีแต่หลานผู้ชายชุดจังซี่โอ้ยตะออดแต่แอเป็นตาซัง
เบิ่งแหน่ติล่ะค่ะเบิ่งชุดอันแม่ยุ้ยเพิ่นซื้อมาให้นะคะโอ้ยแม่ยุ้ยเพิ่นก็รู้จักซื้อชุดมาให้ลูกสาวเพิ่นมีแต่ชุดสีชมพูหวานแหววอลังการเลยจ้า
ได้ยินแต่หัวหน้าเพิ่นว่าแม่ยุ้ยซื้อมาให้ ซุมนั้น ซุมชุดตัวนั้น
อืม
นี่ก็จะเป็นชุดเกาะเอิก
อืม
โอ้ยสะออนเด้
อยากเป็นเด็กน้อยแม่ต้อยเพิ่นอยากเป็นเด็กน้อยอีกเทื่อเด้แม่ต้อยว่า
อันนี้จะเป็นโบของชุดใดโอ้ยตายโอ้ยโอ้ยเฮีย อันนี้จะเป็นโบของ ชุดไหนชุดนี้เนาะ
เออนั่นชุดสีครีมๆนั่น
เนี่ยตัวนี้มีแล้วตัวนี้
นี่ไงตัวนี้นี่ ตัวนี้นี่
ตัวนี้เนาะ
นี่แม่ต้อยต้องเอาสีชมพูตัวนี้ไปใส่ตัวนู้นนี่เอาครีมตัวนี้มาใส่ตัวนี้เออ
จังสี่บ่
เออมันเป็นครีมเออ
สี่บ่ จังสี่บ่
จ้า นี่แหละจ้าแม่ต้อยเพิ่นสลับโบกันนะคะอันนี้โบตัวนี้มันเป็นสีออกโอรสเป็นบ่คะไอเนี่ยเพิ่นจะเป็นสีชมพูแม่เพิ่นหลงมันสีคล้ายเครื่องนะคะโอรสกับชมพูนี่มันจะคือกันนะคะ FC เห็นบ่คะนี่นี่ค่ะสีโอรสไอ้นี่ชมพูมันกับชมพูอ่อนๆมันคือโอรสนะคะ
เออ ไก่เคียงกันเนาะ แม่ตัวนี้ก็มีโบเด้พี่น้อง
จังซี่ล่ะค่ะผู้สาวส่ำน้อยเพิ่น
ตาบ่เห็น
ตาเพิ่นนั่นตาเพิ่นบ่เห็นหุ่งเลยจักผู้สาวแบบใดนะคะ
ผู้สาวจับต่อยตาบ่เห็นหุง โอ๊ย
จักผู้สาวแบบใดเด้อจ้ะ ว่าผู้สาวส่ำน้อยแต่แบบใดตาบ่เห็นหุ่งผู้สาวก็เลย
โอ๊ย ตายตายตาย
ฝาก FC ด้วยนะจ้า เพิ่นเป็นผู้สาวนี่จ้ะ
สาวสมวยตา
ตา
ตาบ่เห็นหุ่ง
ถ้าบ่ได้เว้าก็บ่ได้หัวถ้าบ่หัวเนาะจ้ะมันต้องมีเว้าหยอกกันมันจั่งสิม่วนมันจั่งบ่ซีเรียสแม่นบ่แม่ต้อย
แม่น
เพิ่นบ่ยอมให้เอิ้นแม่ต้อยเดะแต่ว่าสิเอิ้นคุณพี่ต้อย FC อย่าดราม่าสาวจอยเด้อจ้ะต้องเอิ้นคุณพี่เดะ
เอา ก็ เอิ้นคุณพี่ล่ะเนาะ
ปกติเพิ่นสิบ่ให้เอิ้นคุณพี่เพิ่นเอิ้นน้องต้อยหมดเด้จ้ะเพิ่นว่าเพิ่นเป็นน้องสาวหมู่
เอ้ย
ก็เว้าหยอกกันเนาะค่ะถ้าบ่เว้าก็บ่ได้หัวแม่นบ่
แม่นค่ะ
อันคืออยู่นำกันนะคะก็บ่ได้ซีเรียสแม่นบ่แม่นค่ะเว้าหยอกกันค่ะ
บ่ได้ซีเรียสดอกไทเฮานั่น แม่นค่ะ โอ้ ชุดกระซุ่มนี่เป็นตาใส่ดีเว้ย
เป็นตาอัน
เนาะ
เย็นดีเนาะเฮ้ย
เข้าใจ
ใส่อันถ้าน้องย่างได้เนาะค่ะเนาะอันใส่
แม่น
อันเพิ่นไปวัดเนาะแม่คือสิอันนี้เนาะสวย
สรรหาซื้อแต่ชุดงามๆมาให้สะออน
เฮ้ยสุดลูก
<laughs> สะออนแต่ชุดซักมื้อใดก็สะออนแต่ชุด
สูทเด็กน้อยแต่ละชุดนี่บ่แม่นถูกๆเนาะจ้ะ FC
แม่นอยู่
มีแต่ชุดแพงๆเนี่ยจ้ะแพงกว่าชุดผู้ใหญ่อีกเดะค่ะเบิ่งเบิ่งมาเบิ่งชุดมาเบิ่งชุดค่ะป๊าดแม่ยุ้ยมันซื้อให้ งามคักงามแหน่
อืม เนาะค่ะ
งามคักเนาะ
แม่นอยู่
เบิ่งชุดแต่ละชุดนี่ค่ะชุดสีชมพูนะคะ
อยากเอาไปลองใส่เบิ่งเด้ติ
ย่ออายุได้บ่คะ
<laughs> ย่อใส่เนาะ
ย่อลงมาตัวน้อยๆโอ้เบิ่งชุดป๊าดแม่ยุ้ยเพิ่นคืออัน
สะออน ทั้ง
แม่ยุ้ยเพิ่นสรรหาซื้อชุดให้ลูกสาวเพิ่นเนาะค่ะเนาะโอ้ยโบ
โบตัวนี้ โอ้โบ
โอ้ยอันซ้อนโบคือโบอันหรูๆหราๆแรงแท้
แต่ว่าโบตัวนี้มันสิอยู่ตรงนี้เลยนี่เดี๋ยวติดใหม่ก่อน
เป็น
นี่เด้มันมีเข็มกลัดอยู่นี่
มันมีเข็มกลัดติดข้างหลัง
ติดนี่
แม่น ข้างหลังอยู่บ่นี่ข้างโอ้ข้างหน้าโอ้ข้างหน้า
ติดไว้ซื่อดอกจั่งให้เพิ่นย้ายใหม่
แม่นจ้ะ
น่ะ
โอ้ยอลังการงานสร้างนะจ๊ะ
เดี๋ยวติดตัวนี้ใหม่ก่อนเพิ่งจะเห็นโบ
เบิ่งเลยค่ะโบลูกสาวแม่ยุ้ยเพิ่นซื้อโบมาให้ เพิ่นค่ะมาช่วยกันติดนะคะ โอ้ย
นั่น
โอ้เป็นตาฮักคักแท้เบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งจ้ะป๊าดอลังการคักแท้
<laughs>
โอ้ยแม่ยุ้ยเพิ่นคือสรรหาซื้อชุดให้ลูกสาวเพิ่นงามแท้ค่ะเพิ่นไปได้มาทางใดน้ออัน3-4ชุดนี่
นี่แต่ว่าตัวนี้ก็งามเดะ
ชุดงามคัก งามแต่ว่าตัวนี้เป็นตาเย็นดีเนาะ
เออมันเป็น
มันเป็นผ้าลื่นนะคะ
ผ้าลื่นๆผ้าเป็นตาเย็นดี
เป็นตาเย็นดีค่ะ
โอ้ยมีแต่ชุดสวยๆสะอ่อน ค่ะบัดนี้ก็แม่ต้อยก็ตากชุดน้องโชว์แล้วเนาะค่ะเนาะให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องคันแขวนำแม่ต้อยเนาะค่ะค่ะก็สำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะบ่ได้เฮ็ดหยังดอกพี่น้องตากตั้งแต่ชุดนั่นล่ะให้พี่น้องเบิ่งไปแต่ละมื้อแต่ละเว็นกับ น้องหิวจอมซนเท่านั้นล่ะพี่น้องอย่าฟ้าวเบื่ออย่าฟ้าวเซ็งแม่ต้อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะก็ท้ายสุดนี้ก็แม่ต้อยก็ สิขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะก็คลิปหน้าก็จั่งพ้อกันใหม่ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยนำเด้อค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ